เขาบอกว่าการมีแฟนที่ดีอ่ะมันจะช่วย support กันในทุกๆด้าน ในวันที่เราเครียดๆมันก็จะมีคนคนหนึ่งคอยปลอบเรา มาช่วยออกความคิดเห็นแก้ไขปัญหาต่างๆ พร้อมกับเราหรือในเวลาที่เราเหนื่อย เราก็มีคนให้อ้อน มีคนให้เรางอแงใส่เขาได้โดยที่เขาไม่ว่าเราสักคำหรือมีคนให้เรากวนเล่นๆทำให้เขาประสาทแดกไปได้ในแต่ละวัน หรือแม้แต่การทำเรื่องน่ารักน่ารักให้เอาจริง ๆ การ support มันไม่ได้หมายถึงการที่ต้องมีเงินเยอะๆ แค่เขาเย็นเหมือนน้ำในตู้เย็นคอยช่วยให้เรามีสติรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้ แค่เขา support ทางด้านจิตใจของเรา เวลาเราล้มเราก็รู้สึกเหมือนล้มบนปุยนุ่น เพราะว่ายังมีเขาอยู่ข้างๆเสมอ มันทำให้เราพร้อมฮึดสู้ในวันที่แย่มากๆ พร้อมสู้โดยที่เรารู้ว่าเราไม่ต้องแบกรับไว้คนเดียว เขาจะเป็นคนที่ไม่ขอให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะความชอบของเขา เอาจริงๆ แค่เราถามเขาว่าวันนี้เราแต่งตัวเป็นยังไง เราอ้วนขึ้นไหม หรือแค่เราถามว่าเธอรักเขาไหม นัก support คนนั้นก็พร้อมจะตอบคำตอบดีๆมาให้เรา ถ้าคุณกำลังมีแฟนแบบนั้นอยู่ รักษาเขาไว้ให้ดีๆนะครับ จับมือแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณความแสนดีของเขาคนนั้นครับ